เฮ้ย นับวันซน มาเล่นกายกรรมโชว์อยู่นี่ อ้าว ติ้งนอง ติ้งนอง รอดไป รอดไป อ้าว
แม่รถมา
ดูดูกันดู ดูดูดู เอา เอาจะลงได้ไหม เอา ขึ้นได้
แต่ลงไม่เป็น
เอาชอบ ชอบ ชอบ
พอชอบก็บรรลัยเลยค่ะเนี่ย
พี่หมาก็เฝ้า หาอะไร
มันจะลงปะน่ะ
อ่ะไปแล้ว
หากระบอก <laughs> น้องจกตกตึก น้องตกตึก
อ่ะ ไปอ้วนลง อีหยะ
ติดพุง
โอ้โห
ติดพุง ติดพุงกระโดดลงไปเลย
แล้ว บาย